แกงเผ็ดไก่เหนียวค่ะ ใส่เครื่องในค่ะ ก็มีไก่เหนียวนะคะ ก็สับ สับเป็นชิ้นๆ แล้วก็ล้างให้สะอาดค่ะ ล้างด้วยน้ำเกลือ แล้วก็จะมีเครื่องในก็มีไข่ มีรังไข่ แล้วก็กึ๋นไก่ เอามาหั่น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 ให้เรียบร้อย หั่น กึ๋นไก่ก็หั่นบางๆ ส่วนรังไข่เราก็ตัดเป็นท่อนๆๆๆเป็นชิ้นๆน่ะ เราก็จะเอามาแกงกับไก่ คือมันจะอร่อยอ่ะ ถ้ามาแกงกับไก่ มาแกงกับเนื้อไก่ ต่อจากนั้นก็ตำพริกแกงเลย พริกแกงก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมพริกแห้งเกลือ แล้วก็เอาไปปั่น ปั่นเสร็จแล้วก็ตั้งกระทะ ตั้งกระทะแล้วเราก็ใส่เติมน้ำมันลงไป เติมน้ำมันลงไปเสร็จแล้วเราก็ใส่พริกแกงลงไปผัดให้หอม พอหอมแล้วเราก็จะเอาไก่กับเครื่องปรุงใส่ลงไป เครื่องปรุงก็มีน้ำมันหอย น้ำปลา น้ำตาลนิดนึง แล้วก็ผงชูรส รสดี เราก็ใส่ลงไปเลย ใส่ไก่พร้อมเครื่องปรุงลงไปผัดให้หอมกับเครื่องแกง พอหอมแล้วเราก็เติมน้ำ เติมน้ำเพื่อจะเคี่ยวไก่ให้มัน ไก่มันเหนียว เคี่ยวไก่ให้มันนุ่มหน่อย เติมน้ำลงไป แล้วพอน้ำสุกแล้วเรา เอ้ย พอไก่สุก เคี่ยวไก่สุกแล้วเราก็ใส่ผักชีฝรั่ง ใส่ผักชีฝรั่งแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ